Reason Miss Universe could not reign her full year. The first runner-up is Virpi Miettinen from Finland and the new Miss Universe 1965, Apasra Hongsakula from Thailand.
ย้อนตำนานความสวยระดับจักรวาลของปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล นางงามจักรวาลคนแรกของไทย เป็นความสวยระดับตำนาน สวยยืนยงคงกระพันแม้วัยจะล่วงเลยเข้าสู่ 78 กะรัตแล้วก็ตาม สำหรับ อาภัสรา หงสกุล นางงามจักรวาลคนที่ 14 ของโลก และคนแรกของประเทศไทย ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการนางงามไทย ในการคว้ามงกุฎจากเวทีนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ในปัจจุบัน ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านมากี่ทศวรรษ แต่ความสวยของเธอยังเจิดจรัส ยืนหนึ่งในใจคนไทยเสมอมา ยังเป๊ะยังปังไม่ต่างจากตอนสาวๆ ซึ่งในวันนี้ มติชนClearCut จะพาผู้ชมย้อนไปยลโฉมความสวยระดับจักรวาล ที่กลายมาเป็นตำนานจวบจนทุกวันนี้ ปุ๊ก อาภัสรา เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2490 เป็นบุตรคนที่สองของนาวาเอกเพิ่ม และเกยูนหงสกุล โดยเธอสำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนศึกษาวิทยา ก่อนจะไปศึกษาต่อที่โรงเรียนคอนแวนต์ปีนัง ประเทศมาเลเซีย ซึ่งความสวยของเธอเริ่มฉายแววมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย ด้วยความสวยเด่นเกินใคร ทำให้เธอถูกเลือกให้ทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอยู่เสมอ เธอเคยเล่าว่าช่วงที่ยังเรียนอยู่ศึกษาวิทยา เธอถูกเลือกให้เป็นตัวแทนดรัมเมเยอร์นำขบวนดุริยางค์ติดต่อกันอยู่หลายปี จนในปีพุทธศักราช 2507 ปุ๊ก อาภัสราในวัย 17 ปี เริ่มเข้าสู่การประกวดนางสาวไทย จากเดิมคือเวทีนางสาวสยาม ที่ภายหลังจอมพลป.พิบูลสงคราม เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย ทำให้ตำแหน่งนางสาวสยามเปลี่ยนเป็นนางสาวไทยตามไปด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการประกวดนางงามในสมัยนั้น จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่สยามมีรัฐธรรมนูญครบ 2 ปี ฉบับพุทธศักราช 2475 โดยกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดขึ้นเป็นครั้งแรก ณ บริเวณอุทยานสราญรมย์สโมสรคณะราษฎร ซึ่งเกือบทุกจังหวัดส่งสาวงามเข้ามาประชันโฉมในพระนครหรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เพื่อเฟ้นหาหญิงสาวที่สวยที่สุดในประเทศ โดยปุ๊ก อาภัสราเป็นตัวแทนของดุสิตจิตรลดาพญาไทในการประกวดนางสาวไทยในปี 2507 และคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ กลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ในปี 2508 เธอเป็นตัวแทนสายสะพายไทยในการเข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล พร้อมด้วยสาวงามอีก 56 ประเทศ ณ หาดไมอามี่ สหรัฐอเมริกา ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2508 ซึ่งเป็นวันที่คนไทยได้ร้องเฮกันลั่นประเทศ เมื่อเธอคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครองในวัยเพียง 18 ปี สร้างประวัติศาสตร์การเป็นสาวงามประเทศไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎมาครอง และเป็นนางงามเอเชียคนที่ 2 ต่อจากอากิโกะโคจิมะ สาวงามประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในสมัยนั้นระบุว่าเธอได้รับรางวัลเป็นเงินสด 10,000 ดอลลาร์ เสื้อขนมิงราคา 4,500 ดอลลาร์ พร้อมเครื่องประดับและเครื่องเสริมสวยนานาชนิด และมีสัญญาปรากฏตัวรอบโลก 1 ปี
Reason Miss Universe could not reign her full year. The first runner-up is Virpi Miettinen from Finland and the new Miss Universe 1965, Apasra Hongsakula from Thailand. All right, Pat and Corina.
การเดินทางกลับประเทศไทยถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ โดยจัดรถบุปผชาติรับจากท่าอากาศยานดอนเมือง โดยเธอสวมซิ่นสันกำแพงลายขวาง ถือร่มบ่อสร้างนั่งอยู่บนรถเปิดประทุน ท่ามกลางประชาชนมากมายที่ต่างเดินทางมาชมความงามของเธอ มากชนิดที่รถไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ อีกทั้งข้อมูลจากเว็บไซต์เกาะติดนางงามจักรวาล มิสโซโลจี ได้เปิดเผยว่า กระแสของอาภัสราที่เป็นนางงามจากไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่งนางงามจักรวาล สามารถปาดหน้ามิส USA ไปได้ ส่งผลให้มีเด็กหญิงที่เกิดในสหรัฐอเมริกา ช่วงปีคริสตศักราช 1965 ถึง 5 คน ถูกตั้งชื่อว่าอาภัสรา เป็นเพราะกระแสมงลงโดยแท้ จนกลายเป็นปรากฏการณ์อาภัสรา ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตในวัย 78 ปี เป็นสาว 2,000 ปีที่ยังสวยไม่ส่าง เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกๆ หลานๆ ที่น่ารักอย่างน้องกัสสปะ กิติยากร ณ อยุธยา ลูกชายของหม่อมโจ้ หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร และน้องมีก้ามีย่า ฝาแฝดชายหญิงของลูกชายป๊อกภัสรกร กับนักแสดงสาวมากกี้ราศี ที่ไม่แน่ว่าในอนาคต น้องมีย่าที่นับวันยิ่งฉายแววความสวย จะตามรอยคุณย่าประกวดนางงามหรือไม่ เรียกได้ว่าปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล เป็นตำนานนางงามจักรวาลคนแรกของไทยที่ความงามยังตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ